ครับ แน่ นี่ครับเริ่มแตกเริ่มฟูแล้วครับ นี่ครับ เอากล้องมาดูใกล้ๆครับนี่ครับ นี่ครับแตกดังตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วครับ สวัสดีครับ มา วันนี้เข้าครัว มีหลายๆคนเนาะถามเข้ามาว่าทำกากหมูทำแบบใดอย่างอย่างใดนะครับเนาะผมทำได้ไว้เหมือนแล้วครับแต่ทำ หลายอย่าง กากหมูก็ทำกากหมูไอ้กระเทียมเจียวก็ทำครับนี่ครับผมซื้อหนังหมูมาครับผมซื้อมาไว้แล้วครับผมอันนี้สองโลนะครับผมอันนี้ผมก็ต้มน้ำต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวมาใส่กันครับผมก็ ต้มน้ำเสร็จแล้วผมก็ใส่เกลือ หนึ่งช้อนนะครับเนาะหนึ่งช้อนนะครับผมแล้วตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ ประมาณสองช้อนนะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยผมก็เอาหนังลงก่อนครับ หนังเขาต้มกันครับ ต้มแล้วเดี๋ยวผมจะหั่นง่ายๆนะครับเนาะ เพื่อเออ คือหนังมันตึงนะครับบัจใจคือมันสุกนะครับแค่ตึงก็พอแล้วครับผม แล้วก็เอาเกลือ รสชาติเกลือกับไอ้นี่มันเข้าด้วยกันท่านก่อนนะครับเนาะแล้วค่อย ยกลงครับผมครับปล่อยให้หนังมันตึงนะครับผม มาหมูก็ได้สุกได้ที่แล้วนะครับผมพอดีว่า ไอ้เขาก็ไปเจว่าให้จนสุกเกิดนะครับหมอกขึ้นหนังตึงๆหั่นง่ายๆครับผมแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาขูดเอางู ไอ้โขดมันออกนะครับเนาะผมจะเลือกเอามันหนาๆนะครับนี่นะครับดูครับเอาแบบมันเยอะๆครับนี่ครับ เอามันเยอะๆนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นหั่นเป็นเตานะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมตีผมใส่เกลืออย่างเดียว เดี๋ยวผมจะทำใส่เกลืออย่างเดียวครับผมเพราะว่าผมจะเอาไปทำหลายเมนูนะครับเนาะถ้าเขาใส่ปรุงรสปรุงอย่างแล้วมัน ทำหลายเมนูไปได้ครับผม มาเรียบร้อยแล้วครับผมผมก็จะหั่นเป็นเตาเป็นเตาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเอาไปตะกี้ผมเอาไปแล้วผมเอาไปล่างเรียบร้อยล่างเมือกล่างอย่างมันออกนะครับผมตอนนี้เอามาลงในกระทะกันครับนี่ครับ ลงกันนะครับผม แล้วเสร็จเรียบร้อยวันนี้ผมใส่เกลืออย่างเดียวนะครับ ตะกี้เขาใส่เกลือไปเพราะว่าเขาจะเอาต้มเฉยๆครับผมมันต้องกว่ามันเค็มนะครับรอบนี้คือ สองช้อนเออช้อนครึ่งครับผมเพราะว่าตะกี้เขาใส่ไปแล้วนะครับเนาะ นี่ครับแล้วก็ คลุกเข้าไปก่อนครับคลุกเข้าแบบเนี้ยให้เกลือมันละลายก่อนนะครับเนาะ อย่าเพิ่งจุดแก๊สตัวนะครับ อ่ะอันนี้ผมค้นไปเรื่อยๆค้นให้มันเข้ากันแล้วครับเกลือมันเข้ากับไอ้หนังหมูแล้วครับผมจุดแก๊สครับ นี่ครับ เร่งแก๊สเลยครับผมแล้วเสร็จเรียบร้อยผมก็ น้ำเปล่าครับนี่น้ำเปล่านะครับครึ่งขวดครับผมขวดเล็กๆครับผมขวดน้ำดื่มทั่วไปนะครับผม อ่าผมใส่ไปครับ ถ้าถ้าหนึ่งโลก็แบ่งส่วนเข้าไปแหมหนึ่งนะครับ แบ่งเข้าไปแหมนะครับ อันนี้ผมใส่ใจหมูสองโลครับครึ่งขวดครับผม เคี่ยวเอาจนน้ำแห้งเลยครับนี่นะครับเนาะ เคี่ยวทิ้งไว้เลยครับ นี่ครับ ฟื้นไปฟื้นมากลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับเนาะ มา ช่วงตีน้ำใกล้แห้งนี่นะครับผม อย่าลืม อ่าอย่าละมือเด้อครับเนาะคนไปเรื่อยครับไม่งั้นหนังหมูมันจะติดกระทะนะครับเนาะแล้วนั้นคือน้ำมันมันกระเด็นครับมันแตกครับ มา อันนี้ทีนี้ผมก็ ตัดใบเตยครับผมจะมีใบเตยนะครับใบเตยสดครับใบเตย ตัดใส่เลยครับ นี่ครับ ใส่หอมครับ ใส่ไปเลยตัดไปเลยนี่นะ ทีนี้เอาคนครับคนไปเรื่อยนะครับคนจนมันแห้งจนน้ำมันมันออกพุ่นนะครับผมเนาะค่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับเนาะกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับ นะครับอันนี้น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะครับผมนี่ครับดูครับน้ำ น้ำ จะกลายเป็นน้ำมันแล้วครับ ตอนนี้นะครับเขาสามารถ ลองดูครับ ชิมดูได้ครับนี่นะครับ ถ้ารสชาติมันบ่ได้ หรือว่ามันจางเค็มหรืออย่างเกลือเนี่ยนะครับเนาะ เพิ่มเติมได้ครับผมผมพอดีแล้วครับ แล้วแต่รสชาติใครชอบแบบใดครับ นี่คนไปเรื่อยๆครับคนจนน้ำมันมันออกครับมันติดกระทะนะครับเนาะ นี่ครับน้ำมันออกแล้วครับน้ำมันใสๆออกแล้วครับนี่ครับ ทีนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะครับถ้าบุคคลแล้วมันจะติดกระทะนะครับเนาะ ติดกระทะแล้วก็ทำให้มันแตกครับตอนนี้นะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับน้ำมันออกเยอะแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเขาเก็บน้ำมันไว้ไปพัดไปทอดอย่างอื่นได้ครับผม ไปเรื่อยๆนะครับเอาจน หนังมันฟูตึงๆครับเป็นสีน้ำตาลครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาพัก คือมันเย็นอีกทีนึงแล้วเลาะทอดอีกรอบหนึ่งครับรับรองฟูแน่นอนครับผม นะ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับผมจะบาบายุดค้นนะครับผมจะค้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะใจไฟกลางตั้งแต่เริ่มแรก จนถึงตอนนี้นะครับยังใจไฟกลางๆอยู่นะครับผมบ่ต้องเร่งบ่ต้องอย่างมันสักอย่างครับนี่ครับเดี๋ยวถ้าหนังเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ตักพักไว้ครับผมอ่ะมาเดี๋ยวมาดูตอนตีเขาจะตักพักเลยนะครับเนาะ อ่ะสังเกตดูนะครับนี่ครับผม ไอ้กากหมูมันจะแตกตุ๊บตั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 บนะครับคือมันใกล้จะพองแล้วครับแต่ว่าถ้าเขาละไว้อย่างเงี้ยมันก็จะบ่พองแล้วนะครับผมผมปิดแก๊สครับแล้วเขาตักเอามาตักพักครับนะตักพักก่อนนะครับเนาะ นะครับ นะครับ นี่ครับมันจะดังปั๊บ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 เนี่ยครับคือมันจะใกล้จะพองแล้วครับแต่ว่าถ้าเวลาเขาทอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะบ่พองนะครับ เขาต้องมาพักสะเด็ด น้ำมันไว้ก่อนครับ โอเคครับนี่ครับ นี่ครับ ที่หลังจากเขาตักพักไว้อีกก่อนนะครับผมยังบ่เสร็จนะครับผมรอรอบสองครับอันนี้ผมก็จะเอาน้ำมันออกก่อนแล้วเดี๋ยวเอากระทะไปล่างครับผมเพราะว่าบางอันก็มันติดกระทะอยู่นะครับเนาะไป รอดูตอนต่อไปครับผมครับ กากเอากากหมูที่เขาพักไว้ตะกี้นะประมาณสามนาทีนะครับนี่ครับมันก็แข็งๆแบบนี้นะครับผมน้ำมันห้อนนะครับผมเอากระทะตะกี้ไปล่างครับลงครับลงเลยครับนี่ครับ ลงเลยครับ นี่ครับ รับรองฟูแน่นอนครับ มาที่นี่ครับคนเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเริ่มแตกเริ่มฟูแล้วครับ นี่ครับ เอานี่ เอาน้ำมันห้อนเลยนะครับ เอากล้องมาดูใกล้ๆครับนี่ครับ นี่ครับแตกดังตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วครับ เขาต้องเอาให้เป็นสีน้ำตาลกันนะครับผม ตีตีมันพองนะครับให้เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับฟูขนาดเลยครับนี่ผมใช้น้ำมันเดิมนะน้ำมันที่เขาเจียวนะครับบ่เติมน้ำมันนะครับบ่เพิ่มนะครับ อยากฟูแบบใดนี่ครับยังฟูยังกรอบเลยครับ นี่ครับกล้องไม่ใกล้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นสีน้ำตาลสักน้อยก่อนนะครับเนาะ เล็กกรอบเหมือนๆครับ ครับผมปิดแก๊สเลยนะครับนี่ครับเอาประมาณนี้ครับ นี่ครับดูนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวตักผึ่งไว้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมกากหมูสูตรควานบ้านก็ใช้ติงครับผมเพราะผมจะเอาไปแปรรูปหลายอย่างนะครับผมน้ำมันเขาก็ไปใจได้นะครับเนาะเพราะผมเติมแต่เกลืออย่างเดียวครับผม เนี่ยใส่แต่เกลืออย่างเดียวครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำเมนูอย่างพองคอยดูติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมไปแล้วครับ